ใจน้องเล็กจนคลั่งคุณแทบบ้า คุณครอบงำพี่หนึ่งให้หลงคุณจนไม่เห็นหัวใคร คุณพยายามทำให้ฉันรัก คุณกำลังแก้แค้นครอบครัวฉันใช่ไหม
จากที่อ่านนิยายมาคนละเรื่องกันเลยฮะ
แล้วก็เดินเรื่องเร็วมาก
เดินเรื่องเร็วฮะ ชอบตรงนี้คือแค่ First Preview เนี่ยก็คือรู้ปมรู้อะไรของตัวละครหมดแล้ว ว่าคุณภูมิเข้ามาหาสามสาวเพราะอะไร
วันนี้คุณสวยมาก ผิดกับวันนั้นเลยนะครับ
ตอนที่อยู่กับสามสาวเนี่ยเขาก็จะเป็นสายตาของการแสดงออกถึงความรัก แต่พอแวบหนึ่งเขาก็จะมีความแบบเหมือนกับแค้นหรือความอะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งมันเป็นปมที่เราจะต้องดูต่อไป
นี่ไงครับ คำตอบของผม
ไปเล่นกับคนอื่นไป ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณ
ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าแบบพี่เจี๊ยบจะร้ายหรือเปล่าหรือว่าเป็นทางพระเอกร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆฉากหวานๆกับอย่างน้องเล็กก็น่ารักเป็นอีกคนนึงพูดขาพูดขาคือแบบตอนที่ดูก็คือแบบเห็นแฟนคลับแบบกรี๊ดด้านโลงเลยก็แบบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เอาแล้วนะฮะ อุ๊ย ขอโทษทีค่ะ พอดีมัน มันมันลื่นอ่ะ
ฟินมาก แล้วแบบพี่เจี๊ยบสวยทุกฉากทุกตอนเลย
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นนะถ้าศัพท์วัยรุ่นสมัยนี้เขาใช้คำว่าทำถึงหนึ่งหนุ่มกับสามสาว แล้วมันจะยังไงแล้วทีนี้ก็แบบ ยิ้มเขาแบบเป็นเอกลักษณ์มาก ต้องบอกว่าตัดจบแล้วมันยังไม่เท่าไหร่ แต่ตัวอย่างตอนต่อไปแล้วสิก็คือแบบตัดแบบฉึบฉับฉึบฉับทำให้เห็นแล้วแบบเล่นปิดไปด้วยคำที่ว่า ผมรู้สึกดีกับคุณ แล้วคุณคนไหน แล้วคุณคนไหน ต้องรอดู
คุณเล่นบ้าอะไรปั่นหัวพี่หนึ่งให้หัวหมุนชักจูงน้องเล็กให้มาหาถึงบ้านอีกคุณจะให้ฉันมองคุณเป็นคนดีได้ยังไง
ผมผิดอะไร คุณบอกมาสิ